ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างแรกของ Supergirl ภาพยนตร์ลำดับที่ 2 ของจักรวาล DCU แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้กำกับโดยเจมส์กันแล้วครับ แต่ว่าจะเป็นเกร็ก กิเลสพีผู้กำกับจากไอทอนยาและก็ครูเอล่าโดยทางช่อง DC Universe Club เนี่ยเราได้รับโอกาสที่ดีนะฮะ ได้เข้าร่วม Virtual Press Conference ที่เขาจัดขึ้นที่กรุงนิวยอร์กครับผม โดยผมเนี่ยได้เข้าไปดูการตอบคำถามของเจมส์กัน เกร็ก กิเลสพี และก็นักแสดงนำของเรา มิลลี่ อัลค็อก มาดูกันว่ามีการเปิดเผยอะไรบ้างในงานแถลงข่าวนี้ ทำไมต้องเป็นซูเปอร์เกิร์ล เจมส์กันบอกว่าเขาชอบสคริปต์ดัดแปลงของแอนนาโนกูเอราที่ดัดแปลงจากเล่มของทอมคิงมากนะครับ นั่นก็คือ Supergirl Woman of Tomorrow และแน่นอนว่าในการสร้างภาพยนตร์ DCU ครั้งนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องบทเป็นอันดับแรก และเจมส์กันเนี่ยก็สนใจโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมารับตำแหน่งประธานร่วม DC Studio แล้วนะครับ โดยในตอนที่เขาอ่านบทเนี่ยเขาก็นึกถึงมิลลี่ อัลค็อกจาก House of the Dragon ว่าเหมาะกับบทของคาร่าซอเอลที่จะเป็นซูเปอร์เกิร์ลแบบ Rock and Roll ส่วนเกรกเนี่ยก็จะเป็นผู้กำกับที่เจมส์กันชอบมานานมาก โดยภาพยนตร์เรื่องไอทอนยาเนี่ยก็เป็นหนังเรื่องโปรดของเขา ทำให้เขาเนี่ยอยากจะให้2คนนี้เนี่ยมาร่วมงานกันครับ
Main one is when Ana Nogueira wrote the Woman of Tomorrow script. It was fantastic. And at DC Studios, we care most about the writing.
ความตื่นเต้นและความท้าทายในการชุบชีวิตซูเปอร์เกิร์ลบนจอใหญ่อีกครั้ง คุณเกรกตอบว่าเขาตื่นเต้นตั้งแต่รู้ว่าเจมส์กันและปีเตอร์แซฟราเนี่ยมาคุม DC เขาชอบโทนงานของเจมส์กันอยู่แล้ว พอได้อ่านสคริปต์ของอันนาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจโทนเป็นครั้งแรกในหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่อ่าน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแทบที่จะไม่ได้สนเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่เลยครับ และยิ่งตื่นเต้นเมื่อรู้ว่ามิลลี่อัลค็อกเนี่ยได้ถูก cast ในการรับบทซูเปอร์เกิร์ลไว้อยู่แล้ว เพราะเขาชอบเธอเนี่ยตั้งแต่ตอนดู House of the Dragon เพราะมิลลี่เนี่ยมีทั้งความเปราะบางและความแข็งแรงที่เหมาะกับโทนมืดและโทนดิบของเรื่องราวซูเปอร์เกิร์ลที่เขาจะเล่าครับ
Millie had already been cast,
Yeah.
and I went and did my homework on Millie, and I watched the Australian television she's done. I was already familiar with House of the Dragon, and I couldn't be more excited about her as a lead.
ซูเปอร์เกิร์ลเวอร์ชันนี้ต่างจาก Superman และเวอร์ชันก่อนอย่างไงบ้าง มิลลี่ตอบว่าคาร่าเนี่ยโตบนดาวที่กำลังตาย คนที่เธอรักเสียชีวิตทั้งหมด ทำให้คาร่าเนี่ยกลายเป็นคนแข็งกร้าว ไม่ไว้ใจใคร และเธอเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงสูง ต่างจากคลาร์กที่โตมาบนโลกแบบอบอุ่น เขาเชื่อในความดีของผู้คนครับ และบางทีเนี่ยคลาร์กก็ต้องเสแสร้งหรือว่าแกล้งทำเพื่อยังยึดมั่นในความดีงามของเขาอยู่ แต่คาร่าเนี่ยไม่เสแสร้ง ถ้าเธอไม่โอเค ทุกคนก็จะสามารถดูออกจากสีหน้าของเธอได้เลย
Upbringing, she was brought up on a planet that was dying. Everyone that she's ever known and loved
Yeah.
is dead. So that creates a very cynical, tough, not trust, like she doesn't trust a lot of people. She's got a wall up. She's got a very big wall up, and she's very skeptical of people. And Clark is kind of the opposite of that. He's very overtly trusting. He expects the good in people.
Yeah.
He's had a very sheltered life, and he's also pretending. Kara never pretends. If she's not feeling well, you will know. Like she doesn't have a facade, which is really refreshing, actually, to play.
Yeah. Yeah.
ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดซูเปอร์เกิร์ล มิลลี่บอกว่าตอนที่มิลลี่ได้ใส่ชุดซูเปอร์เกิร์ลครั้งแรกเนี่ยคืออยู่ในกองถ่ายของ Superman ครับ โดยโปรดิวเซอร์แล้วก็รองประธาน DC Studio อย่างชองชาวนันโว ได้เห็นเธอใส่ชุดก็ร้องไห้แบบเงียบๆทำให้มิลลี่รู้สึกว่าการสวมบทบาทซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยต้องทำให้ดีเพื่อทุกคน ทั้งคนทำหนังและเด็กผู้หญิงที่จะมาดูเธอเป็นฮีโร่คนนี้ครับ
To really show up for these people, because not only for myself, but for all of the people who've spent years of their life trying to get this film up and made and want to.
โดยวันแรกของกองถ่ายซูเปอร์เกิร์ลเธอต้องเล่นฉากกับ Superman ครับผม โดยที่ยังไม่ได้ใส่ชุดซูเปอร์เกิร์ลนะครับ และต้องพูดภาษาคริปโตเนียนด้วย ถ่ายในอากาศหนาวจัดเหมือนถูกโยนลงน้ำลึกตั้งแต่วันแรก การพูดแบบนี้ก็แปลว่าเดวิดโคเลนสเวตก็น่าจะมารับเชิญในภาพยนตร์ซูเปอร์เกิร์ลด้วยครับ ความพิเศษที่มิลลี่ใส่เข้ามาในตัวละครซูเปอร์เกิร์ล เกรกบอกว่ามิลลี่นั้นมีจิตวิญญาณแบบขบถครับ ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถใช้ความประชดประชัน มีอารมณ์ขัน และก็ความหัวแข็งเนี่ยเป็นเกราะป้องกันตัว เธอสามารถแสดงด้วยภาษากายที่แข็งแรง สามารถแสดงความเปราะบาง และความเละเทะในจิตใจของซูเปอร์เกิร์ลได้ แถมมิลลี่สามารถสลับอารมณ์ระหว่างตลกกับดราม่าให้กลมกลืนกันไปได้อย่างแนบเนียนมากๆ สิ่งไหนบ้างที่ตัวละครคาร่าซอเอลกับมิลลี่อัลค็อกมีความเชื่อมโยงกัน มิลลี่บอกว่าเธอรู้สึกว่าคาร่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากเป็นฮีโร่เลย แต่ถูกบังคับให้เติบโตขึ้นเพื่อมาเป็นฮีโร่เพราะความคาดหวังของคนอื่น ซึ่งคล้ายกับประสบการณ์ส่วนตัวของเธอในชีวิตจริง ที่ต้องรับบทบาทใหญ่ ทั้งที่รู้สึกว่าเธอนั้นอาจจะไม่คู่ควรกับบทนั้นครับทำให้เธอนั้นเข้าใจการที่คาร่าเนี่ยจะต้องเติบโตขึ้นจากความคาดหวังของคนอื่น มิลลี่ศึกษาตัวละครซูเปอร์เกิร์ลยังไง เธอบอกก่อนเลยครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้อ่าน comic มาก่อน แต่เมื่อได้มารับบทเธอจะต้องศึกษาบทนี้จาก comic ต้นฉบับก็คือ Supergirl Woman of Tomorrow เธอจึงพยายามอ่านมันหลายรอบให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้เธอก็โฟกัสกับการ train ร่างกายให้หนักๆ เพื่อให้ร่างกายพร้อมสวมบทบาทเป็นซูเปอร์เกิร์ลครับ
The closest version to this character the story that we were telling. So I kind of just read that book a lot. <laughs>
You did a lot of physical training as well.
Yeah, but research for the character.
Yeah.
But I did do a lot of training.
All right.
ซูเปอร์เกิร์ลเวอร์ชันนี้นั้นมีความหมายอะไรให้กับเด็กผู้หญิงในยุคนี้ มิลลี่มองว่าซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ต้อง perfect ก็ได้ คุณมีข้อบกพร่อง เปิดเผยความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองก็ได้ โดยเจมส์กันเสริมว่าฮีโร่หญิงมักโดนทำให้มีความรู้สึก perfect เกินจริง ในขณะที่ผู้ชายอย่างโทนี่สตาร์ค สตาร์ลอร์ดยังเป็นตัวตนที่เละเทะได้ การได้เห็นฮีโร่หญิงที่มีความยุ่งเหยิงแต่สวยงามจึงน่าสนใจมากๆ
Yeah.
Yeah.
Tony Stark and Star-Lord are such messes, and yet that isn't always the same thing for our female superhero leads.
Yeah.
And seeing somebody who was just so imperfect and such a mess, but just really a beautiful soul.
Yeah. And an understandable mess of, yeah, I mean, she's got some serious baggage that she's dealing with.
Mm. Yeah.
Totally.
Mm-hmm.
Yes, that was what excited me.
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Supergirl เป็นฮีโร่ที่ไม่เหมือนใคร เกรกมองว่า Supergirl นั้นมีความใกล้เคียงกับ anti-hero ในช่วงแรกของหนังที่เราได้เจอเธอ เธอจะหนีออกจากหน้าที่บทบาทซูเปอร์ฮีโร่แต่สุดท้ายก็ถูกลากให้กลับเข้าไปสู่โลกแห่งความเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบไม่เต็มใจนัก การเดินทางค้นหาตัวเองของเธอนั้นเลยน่าสนใจมาก แอคชั่นและ stunt สุดโหดในหนัง Supergirl เกรกบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ มีการถ่าย stunt ล้วนๆประมาณ 6-7 สัปดาห์ ซึ่งจะต้องใช้สายสลิงรวมกันยาวถึง 8 ไมล์บน stage ในการถ่ายทำ และต้องดีไซน์ฉากต่อสู้ให้สอดคล้องทั้งเรื่องของสถานที่ เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ คาร่าจะต้องออกเดินทางไปยังดาวที่มีพระอาทิตย์สีแดง ซึ่งทำให้เธอหมดพลัง และก็ดาวที่มีพระอาทิตย์สีเหลือง ซึ่งทำให้เธอนั้นมีพลังกลับคืนมา เราจึงจะได้เห็นการต่อสู้ที่หลากหลายครับ และสภาพอารมณ์ของคาร่าเนี่ย ถ้าเธอโกรธกล้องก็จะเคลื่อนแรงมาก มันจะมีความแอคชั่นที่ระห่ำมากขึ้น
Whether, she had her full power, whether she had no power, if she's on a red planet.
ข้อดีที่สุดของการเป็น Supergirl คืออะไร มิลลี่มองว่าช่วงต้นเรื่องของคาร่าเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะมีข้อดีในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เพราะว่าเธอเนี่ยหนีบทบาทนี้มาตลอด จนกว่าจะถึงช่วงท้ายที่เธอเริ่มยอมรับแล้วว่าจะต้องเป็นสิ่งนี้จริงๆ การดัดแปลงจาก comic ให้คนที่ไม่เคยอ่านก็ดูรู้เรื่อง เกรกตั้งใจอ่านสคริปต์ก่อนที่จะอ่าน comic ครับ เพื่อให้รู้สึกเหมือนผู้ชมที่ไม่ได้รู้ต้นทางและก็ปลายทาง ก็พบว่าสคริปต์นั้นเล่าเรื่องได้เคลียร์มากอยู่แล้ว จากนั้นก็ค่อยไปอ่านเล่มของทอมคิงและชื่นชมงานภาพของบิลควิสเอเวอรี่ว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ แต่อยากให้คนดูรู้เลยว่าหนังเนี่ยไม่เหมือน comic ทั้งหมด มันมีทางของตัวเองครับ แฟนหนัง Superman จะประหลาดใจอะไรที่สุดจากในเรื่อง Supergirl เจมส์กันบอกว่าหนัง Supergirl เนี่ยเป็นคนละโทนและคนละอารมณ์กับ Superman เลย ซึ่งเขาให้สิทธิ์เกรกเหมือนทำ graphic novel ของตัวเอง ทั้งโทนและสไตล์ภาพ แถมทั้งเรื่องนั้นเกิดในอวกาศ ซึ่งเป็น space fantasy อย่างเต็มตัว ฐานตัวละครก็แตกต่าง เพราะคาร่ากับคลาร์กนั้นต่างกันสุดขั้ว
Yeah.
And you said, I said, how much do I have to adhere to Superman in that world? And you're just like, we're approaching this like everyone, it's its own graphic novel.
Mm-hmm.
You get to put your stamp on it and your style and your vision.
Yep.
ใครจะชนะถ้า Supergirl กับ Superman แข่งงัดข้อกัน มิลลี่บอกว่าคาร่าชนะ เพราะเธอคิดว่าคลาร์กจะแกล้งยอมแพ้ และคาร่าก็อาจจะใช้ลูกเล่นโกงนิดๆแบบขำๆเพื่อเอาชนะเขาครับ
Hang on.
Because I think Clark would let her win, and she wouldn't. She wouldn't.
คริปโตจะยังคงเป็นหมาที่นิสัยแย่อยู่ไหม เจมส์กันยืนยันแบบกลั้นหัวเราะว่าคริปโตนั้นกลับมาแน่ และยังเป็นหมาแย่อยู่เหมือนเดิมครับ เพราะเขาเป็นหมาที่ไม่สามารถฝึกได้ อยู่ในโลกของตัวเอง แต่คาร่ากลับรักในความเลวของมัน ต่างจากคลาร์กที่ปวดหัวกับมันตลอด
Not a good dog. He's a terrible dog.
A terrible dog.
<laughs> He continues to be a terrible dog.
Yeah.
The difference is Kara loves <laughs> him as a terrible dog,
Yeah. She loves him.
Yeah.
whereas he gets on Clark's nerves, you know.
Yeah.
Yeah.
และนั่นก็คือช่วง Press Conference ที่ผมได้เข้าร่วมครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศในการสัมภาษณ์นั้นเป็นกันเองมากๆ แล้วก็มิลลี่อัลค็อกน่ารักสุดๆไปเลยฮะ โอเคฮะ ยังไงฮะก็อย่าลืมไปชม Supergirl ในปี 2026 กันนะครับ
And I can't wait to see all of you in cinemas in June. So thank you very much, and thank you to you guys. It
Thank you, James.
Thank you.
has been a total pleasure working with both of you
Thanks.
from the beginning.
<laughs>
<laughs> Thank you, and thank you, everyone.
Bye.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผม วันนี้ผมคุณโจ้กูโจลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ